ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้ก็รวมนะคะเรียง เรียงหน้ากระดานนะคะเรียงหน้ากระดานตอนนี้แขกก็อยู่ด้านบนแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของพลายเป๊ปซี่นะคะซึ่งเป๊ปซี่ก็ยังมีอาการตกมันอยู่ ไม่ได้ออกมาเดินกับหนุ่มๆนะคะกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเป๊ปซี่มาก็โอ้โหครบทีมนะคะมีแต่รอๆ ตอนนี้คือ ควานควานขันเป๊ปซี่ก็ ไปขี่คุณปู่ทองใบนะคะมาแล้ว ตอนนี้เดี๋ยว มานะคะปู่ทองใบมาแล้ว ทีแรกว่าพี่เซมของเราอันดับหนึ่งเลยนะให้ที่หนึ่งนะ แต่ว่า อ่าพระเอกตัวจริงมาแล้วต้องยอมให้เขานะคะมาแล้ว ดูค่ะ
ขนลุกคือกันเจ้าหนูน่ะ
โอ้ สง่ามากนะคะสง่ามากต้องแยกอยู่ต่างหากนะคะ โอ้ดูงาค่ะงา ทีแรกก็พี่เซมก็ว่าเด่นสุดๆแล้วนะคะตอนนี้ คุณปู่มาก็ต้องยอมเขานะคะเพราะว่าทั้งงา ทั้งหุ่น อืม เดินมาแล้วเจ้าพ่อมาแล้วหนุ่มๆต้องหลบไปนะคะดู โน่น พระเอกไม่พระเอกนะคะ หนุ่มๆห้าเชือกนั้นต้องหลบนะคะต้องหลบ <laughs> อืม หนุ่มๆต้องหันหลังเลยนะคะตอนนี้ ที่ว่าที่แรกว่าเด่นๆนี่ พอพระเอกตัวจริงมา เรา ต้องยอมนะคะต้องยอมให้เขานะคะ อืมนี่ถ้าไม่ตัดจะขนาดไหนนะคะดูขนาดตัดก็เหมือนว่ายาวเร็วมากเลย ปู่ลุนต้องมาเป็นผู้คุมนะคะ ควานขันเป็นควาน คนนั่งรถโอ้ลูกคนนะ หลวงปู่นะคะจากวัดโคกค่ายนะคะ ก็ขึ้นบน อืมส่วนเป๊ปซี่ก็อยู่ด้านนี้ค่ะ คือคงจะมองนะคะว่าเพื่อนๆทำอะไรแม่สายหัวดูโยกใหญ่ควานทำไมไม่เอาเราออกไปด้วยนอนสงสัยนะคะสงสัย โอ้โยกใหญ่เลยค่ะ สงสัยอยากออกไปกับเพื่อนนะคะ นะ อืม เอา เอาผู้นำพระกันเนี่ยก่อนวะ เนาะคุณปู่ปู่รุนบอกว่าให้หนุ่มๆทางนี้เดินก่อน อ่าฝั่งนี้ไม่ยอมค่ะเพราะว่า คุณปู่นี่ คนพระคุณเจ้านะคะหลวงปู่ ต้องให้นำก่อนนะคะ อ่าไปรับกล้วยกับ หลวงปู่บนรถนะคะ อืมปู่บอกว่ามารับกล้วยเทวดา
ถ่ายสิลูก ถ่ายรูปยืนข้างๆนี่ได้เลย
<laughs>
สอนหน่อยสอนหน่อย โอ้ยเราทองอยู่ข้างนี้โอ้
เราทองขี้ข้านเฮ็ดอาจารย์จะได้ขี้ข้านเฮ็ด
สักหน่อยสักหน่อยมาพี่มายืนถ่ายรูปพี่
ต้องหลบค่ะต้องยอมเขาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นที่หนึ่งในถิ่นนี้แล้ว ในศูนย์ในโครงการนี้คือต้องยกให้เขาเป็นที่หนึ่งอ้าวกาแฟกาแฟ โอ้กาแฟไม่ใช่พี่เซมนะครับ เด็กๆต้องหลบเลยไม่มีใครกล้ามองหน้าปู่ทองใบเลยค่ะดูหันตูดกันทุกเชือกเลย อืม ฮะ ไป นำกาแฟกาแฟมานี่เย้ ดูกับกาแฟดูคุณปูปูปูเตะเอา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  กวนมากเลยค่ะ ผู้จัดการซุ้มของเรา นะตอนนี้คุณปู่ก็นำนะคะนำเชือกแรก นะ ต่อไปก็ใครนะคะเชือกที่สอง พี่แซม มาแล้วค่ะโอ้ เราก็ว่าของเราเนี่ยงาอันดับหนึ่งแล้วนะคะในซุ้มของเรา พอเจอคุณปู่ไป อะไร
สมัยเก่าๆนะครับ
เออ
มาพบนะครับไม่ได้ใส่ชุดกับเขานะครับโบราณนะครับ
ไม่ได้ใส่ชุดกับเขาเลยทุกเชือกเขาใส่ชุดหมดเลยนะคะดู นำเชือกที่สองก็พี่แซมเชือกที่สามก็พลายแก้วนะคะ ฮะสงกรานต์ พลายสงกรานต์ อืม พลายอาร์มไปแล้วพลายนิ่งนองพลายสงกรานต์เชือกสุดท้ายตัวเล็กสุดนะคะต้อง เดินตามลำดับนะคะ ตามลำดับความสูงเลยโอ้โห แล้วก็ตามอายุเลยนะคะนี่ เนาะ เราก็นำนะคะไม่รู้ว่า คณะนำทีมเชือกแรกจะพาไป ทางไหนนะคะจะอ้อมไปทางไหน เดินแถวเรียงหนึ่งนะคะ ตามลำดับอายุความสูง ปู่ทองใบ พี่แซมสั้น พลายแก้วพลายอามพลายนิ้งหน่องแล้วก็พลายสงกรานต์นะคะ หกเชือกนะคะ น่าจะเดินอ้อมหมู่บ้าน ชาวช้างนะคะ นู่น ขาดไม่ได้คือผู้จัดการซุ้มของเราดูค่ะดู นำเลยนู่น ไม่ได้กลัวใครนะคะ ต้องรอดูนะคะว่า ปู่ทองใบจะนำขบวนไปทางไหนนะคะ อ๋อช่วงนี้ก็อากาศไม่ร้อนนะคะเย็นสบาย ลมพัด ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ฮะ ไหนคะ อ๋อช่องช่องพลายแซมสั้นค่ะแซมสั้นขวัญเมือง พลายแซมสั้น ภาษาไทยค่ะพลายแซมสั้นขวัญเมือง ปู่ ปู่ลุนก็เป็นคนนำนะคะไม่ธรรมดาไม่ใช่ปู่ทองใบนะคะปู่ลุน คุมงาน คุมทีม แล้วก็จะถึงซุ้มเราแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ชมบ้านท้ายไปก่อนนะคะ ดูผู้จัดการของเราครับ คุมงานดีมากเลยค่ะดู ทิดนุยได้ทิดนุยอยู่ข้างล่างฝุ่นเลย <laughs> ดูด้านหลังนะคะนี่ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะวันนี้นั่งช้างได้สบายเลย ถือว่าเป็นบุญบารมีมากนะคะ นั่งช้าง ชมวิวโอ้โห แย่เลยค่ะ
เดี๋ยวไปตัวแบบเป็นเป็นอาจารย์นั่นแหละมาฟังนะ
หมดสองโตมาเต็ม
อืม ตัวนอเนี่ย จะดู
เอ็นนมปังสิล่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเนี่ยหน้าซุ้มของเราแล้วค่ะซุ้มพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ กับบ้านพ่อมหา รถของเราก็ไม่ได้ถอยไปไหนนะคะเมื่อกี้ถอยมาเพื่อที่จะ ให้พี่แซมใส่แยงนะคะ <laughs> คนเดียวกันไหม <laughs>
ครับคนเดียวกันครับ
ดูแล้วเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันไหมครับ
อ่ะ
ดูดีครับ
ฝาแฝดป่ะเนี่ย แล้วลูกนี่ฝาแฝดให้เด็ก
เหมือนกันครับเหมือนกันไหมครับ พี่กับน้องครับเนี่ย
<laughs>
ครับ
ค่ะยังไงคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรไงก็อย่าลืมค่ะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะกดกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ